สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Five Nights at Freddy Fan Game The Glitched Attraction อีกเช่นเคยผมนะหลังจาก part ที่แล้วก็ผ่านห้องที่ สอง ไปแล้วผมนะ ต่อจากนี้จะเป็นส่วนที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วผมนะ เพราะว่าสองห้องแรกที่บอกไปมันมีตัว demo ปล่อยมาให้เล่นทั้งสองห้องนั้นผมเล่นไปหมดแล้ว นับจากนี้ผมจะไม่รู้แล้วว่าจะมีอะไรรออยู่เล่นยังไง แก้ไขยังไงต้องไปเรียนรู้เอาในเกมเลยผมนะ จะดีหรือจะแย่ก็มาดูกัน โอเคมา ต้องลองดูว่ามันจะเป็นห้องแบบไหนและปลดล็อกยังไง ห้องแรกโอเค ห้องที่สองยากโคตร ห้องที่สามนี่ไม่รู้จะยากขึ้นไปอีกไหมผมเนี่ย รูปแบบห้องคล้ายภาคสามเนาะ มันภาคสามเลยไม่ใช่ เอ้าชิต ป้ายหล่นใส่หัว <laughs> ผมนี่ก้มลงเลย เนี่ยมัน <laughs> ถ้าดูแค่ตรงนี้นึกว่าภาคสามก็โดนหัวจังเลย <laughs> มีประตูสองประตูนี่ใช่เลย อย่าบอกว่าต้องเล่นภาคสามโอ้ ไม่ผมว่าเราจะต้องหารหัสปลดล็อกตรงนี้แน่เลย แล้วก็ออกทางนี้ให้เดา ประเด็นก็คือก่อนหน้านั้นจะเกิดอะไรขึ้นต้องมาดูกัน โอเคมา ใช้มอนิเตอร์เพื่อเช็คห้องใกล้ๆออฟฟิศ โอเค ใช้ lever to turn system on หรือ off ไหน ไหน เช็คก่อน นู่นข้างหลัง <laughs> เพื่อเปิด system on หรือว่าปิดเหรอ เปิดปิดทำไมอ่ะ <laughs> นั่นสิ ใช้ lever next to door to open and close them โอเค มีสองอัน ถ้าเกิดว่า magnetization reach ศูนย์เปอร์เซ็นต์ door will open due to lack power อ๋อ คือจะมีเวลาจำกัดใช่ไหม เวลาเรา ปิด พลังงานก็จะลดลงไปเรื่อยๆ อืม ทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจระบบประตูผมนะว่าทำไมเปิดประตูต้องกินพลังงานด้วยวะ <laughs> ไอปิดประตู เอ ช่างมันก็แล้วกัน โอ้ยังมีอีกเหรอ พยายามอย่าจ้องไปที่ hallucination ภาพหลอน เออ อืม เขาชอบโผล่มาแต่ไม่ชอบจะให้เห็น เอา อย่าออกจากออฟฟิศทางประตู มันจะโจมตีคุณ หลอกได้เหรอ ก็ถ้ามันมาห้ามออกแล้วเราออกเราต้องออกไหมไม่ออกเลยเหรอ <laughs> Complete puzzle แล้วก็ออกจากห้องนี้ก่อนที่จะมีใครมาเล่นคุณ หรืออะไรมาถึงคุณ เอ่อ ก็ให้เดาคงต้องหารหัส มาใส่ตรงนี้ผมนะ ประเด็นก็คือเราจะไปหารหัสที่ไหน ระหว่างที่หารหัสก็ต้องมานั่งรับมือด้วย อันนี้จะยากนิดนึง ไม่ใช่แค่หาของแล้วไง มันต้องมานั่งรับมือไปประตูไปประตูอะไรด้วยบักหานมันก็โอเค หลักๆที่งงก็คือ System on หรือ off นี่จะเปิดและปิดทำไม อันนี้น่าสนใจ แต่คิดว่าใส่เสร็จก็คงจะออกทางนี้อ่ะมาลองดูมันก็ต้องลองเลยนะ Let's go baby โอเค ประตูจะเปิดไว้ครับผมนะ ปกติ โอเค เรามาดูตรงนี้ไหม System Manager Emergency Door Map Ventilation Map Developer Mode What the fuck ตกใจหมด
Warning, generator status overheated. Problem category critical.
อืม
Sending emergency Jones.
เราสามารถกดได้ด้วย Emergency Door Map อ๋อ นี่คือซ่อมเหรอ ให้เดา Developer Mode require active developer mode in this room to use this function อ๋อ ต้อง active เอ๊ะ enter code using the keypad ฮะ ต้องไปหาโค้ดมาเพื่อ active developer mode Emergency door map จะเปิดได้เมื่อใส่ developer เท่านั้น ventilation map นี่คือ map ของช่องแอร์ What the fuck ผมไม่รู้เรื่อง insert one flat coin ฮะ ใส่เหรียญแล้วเล่นเกมนี่มีเวลาเล่นเกมเหรอครับ เพื่อไปเช็คมอนิเตอร์ใช่ไหม เช็คไง โอดินเสียง the fuck มาทางนี้ไม่ใช่เหรอ นี่มันเสียงช่องแอร์ไม่ใช่เหรอ เป็นเสียงช่องแอร์ เฮ้ยเดี๋ยว มันอยู่ในช่องแอร์เราเห็นเราจะเห็นไหม โอ้ โอ้ยฮานมึงเออโอ้โหแม่งกระทืบซ้ำด้วยมันเกมนี้มันโหดจังว่าชิกาก็ต่อยกูสปริงแท็บก็กระทืบตู what the fuck ไม่เป็นไรเวลาตายมันจะมีบอกวิธีการรับมือผมนะข้อดีของเกมนี้ <laughs> เขาจะพยายามเข้ามาในออฟฟิศคุณผ่านประตูหรือช่องแอร์โอเค ถ้าเกิดว่าเห็นมันวิ่งไปที่ประตูก็ปิด อืม และอย่าเปิดจนกว่ามันจะไปไกลไกลแล้ว อืม ไม่งั้นมันจะกลับมา ถ้าเกิดมันอยู่ในช่องแอร์ก็เช็คว่ามันอยู่ที่ไหน ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในอันที่เชื่อมต่อไปที่ทางเดินก็ดูว่าประตูไหนมันจะไปโหก็คือต้อง <laughs> เช็คด้วยว่ามันช่องแอร์มันจะไปโผล่ไหน ถ้ามันโผล่ในที่มันต่อออฟฟิศก็ turn off all the lights on and hide อ๋อ ต้องปิด ถ้าเกิดว่ามันมาช่องแอร์ที่เชื่อมต่อออฟฟิศเราต้องปิดไฟแล้วเราก็ไปหาที่แอบล่ะจนกว่าจะมีเสียงเดิน แล้วจะแอบที่ไหนอะ fuck อันนี้มันน่าจะยาก <laughs> โอ้ fuck มันยากกว่าทั้งสองห้องดูแล้ว และดูเยอะแยะเหลือเกิน แล้วมอนิเตอร์ยังไม่เริ่มเช็คเลย Use monitor to check room near your office คิวยังไง อ๋อ นี่ไง อ๋อ แต่มันเปิดได้แค่ทีละอัน fuck คือแล้วแบบ
Warning, generator status overheated.
จะรู้ไหมว่ากล้องไหนเป็นของห้องอะไร
Problem category critical. Sending emergency Jones.
duct vent duct vent duct เอ เอ็กซ์ แล้วมันก็จะมีช่องแอร์ ถ้ามันโผล่ช่องแอร์ที่เชื่อมต่อนี่ duct หนึ่ง เอ เอ็กซ์ สอง เอ เอ็กซ์ หนึ่ง สอง คือเราต้องจำไหมว่ามันต้องเป็นตรงไหน แล้วเราปิดปิดแอร์เลยไหมไม่ได้ อ๋อ นี่ไง cam สี่หกห้าเป็น cam ที่จะดูว่ามันมาจากทางไหน เออ ห้ามออกไปก็ปล่อยมันไปแล้วกัน อย่าไปมองมัน เออเขาบอกอย่าไปมองมัน โอเค แล้วเราจะเอาเลขมาจากไหนอ่ะ อุ้ย ไอห่ามาจากไหนแล้วกูไม่ได้มองอ๋อไม่ไม่มันมัน hallucination hallucination มันมาช่องแอร์ไหนมันน่าจะมาช่องแอร์บน โอเคผมจะปิดไฟแล้วหนี ยับ แล้วไปซ่อนไหนอะ ซ่อนแล้วที่ซ่อนมันที่ไหนอ้า ฟากมีหลายอย่างที่ผมไม่เข้าใจผมเนี่ย เมื่อกี้มันมันหล่นลงมาไม่ได้หล่นที่ในออฟฟิศมันหล่นในตรงทางเดิน เราต้องปิดประตูเมื่อกี้ อืม แต่ว่ามันซ่อนที่ไหนอะ <laughs> ไปหาที่ซ่อนกันไหม เราจะหาเลขยังไงล่ะถ้างั้น <laughs> เออ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะหาเลขจากที่ไหน หรือต้องเล่นเกมปะ <laughs> เพื่อหาเลขอะ ก็เป็นไปได้นะ <laughs> ใช่ไหม แต่ระหว่างที่เราเล่นก็ต้องระวังตัวแบบนี้ป่ะ คิดว่าเลขอาจจะอยู่ในเกมได้ผมเดา โอเค แล้วซ่อนซ่อนซ่อนใต้โต๊ะได้ไหม หรือซ่อนใต้โต๊ะได้นี่ โอเค น่าเป็นเราเราน่าจะต้องซ่อนใต้โต๊ะ อืม โอเค น่าถูกหรือหรือว่าข้างนอก
Warning, generator status overloaded.
เฮ้ย
Problem category critical. Sending emergency service.
อ๋อ ถ้าออกคือโดนเลย โอเค ห้ามออกจากห้องเข้าใจแล้ว โอ้ fuck oh shit man แล้วสปริงแท็บจะมาไหมมันจะเหมือนเกมแบบเวลาเราโดนนี้สปริงแท็บจะมา ดูแม่งยืนดัก หน้าตูสั่นเลยเนี่ย มันจะหายไปเนี่ย มันจะไม่หายตลอดกาลก็ได้ นั่นไงสปริงแท็บอยู่ที่ main room มันเข้ามาทำไมอ๋อ ถ้าเขาไปจ้องมันมันจะวิ่งเข้ามากัดหัว โอ้ย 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 หน้าตูสั่น โอ้ย <laughs> ไม่ออกแล้วครับ เข้าใจแล้วครับ โอ้ย เราจะเล่นเกม insert one fat coin ไปหา fat coin ไปไหนฟะ หรือต้องไปหาเก็บเอา แต่ผมออกจากห้องไม่ได้นี่ เออ อย่าไปจ้องมัน main room offline มันไปไหน มาช่องแอร์ยังโอ้ได้ไงบอลลูนบ่อย ก่ออยู่ตรงมุม ต้องหาแฟตเออนี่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 อะไร โอ้ นี่ก็มีเลขเหรอ ทำไมเลขมันเยอะจังเลยอ่ะ ตรงนู้นก็มีเลข ตรงนี้แม่งก็มีเลข กูจะหาเลขจากไหน insert one fat coin โอเค มาช่องแอร์ มาช่องแอร์ไหน เช็คช่องแอร์ ออกมาข้างนอก โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดไม่ทันนะ หาวิธีการหาเลขในห้องนี้มันน่าจะมีสักอย่าง ผมไม่สามารถออกไปข้างนอกได้จะโดนดักตบก็โอเคเข้าใจ ก็ไม่เห็นอะไรจริงๆนะ ประตูนี้ก็เปิดไม่ได้ใช่ไหม เสียงอะไร เฮ้ย what the fuck เฮ้ย ฮะ มึงมาจากไหน ตัวอะไรเนี่ย มึงมีตัวนี้ด้วยเหรอ สปริงแทบตัวเดียวก็ไม่ไหวแล้ว เขาพยายามเข้ามาทางประตู ถ้าเกิดว่าเห็นวิ่งมา อืม ต้องไปซ่อนใต้โต๊ะ ถ้าเกิดว่าเห็นมันวิ่งไปเหรอ จะมาทางประตูต้องไปซ่อนใต้โต๊ะก่อนที่มันจะถึงออฟฟิศแล้วก็อยู่ในนั้นจนกว่ามันจะหายไป ถ้ามันมาทางซ้าย ฮะ ซ่อนทางซ้ายถ้ามันมาทางขวาซ่อนทางขวา อ๋อตัวนี้คือห้ามรับมือด้วยประตูถ้ามันโผล่มาต้องไปซ่อนใต้โต๊ะและต้องอยู่ให้ถูกด้วยมันมาซ้ายซ่อนซ้ายมาขวาซ่อนขวา ก็คือเราต้องเอี้ยวไปตรงจุด มันมี มันมีแค่โต๊ะเดียวเนาะ อย่างถ้าเกิดเราซ่อนเงี้ยเราก็ต้องอ๋อแบบนี้อ๋อมันมาซ้ายก็หลบอย่างนี้เพื่อไม่ให้มันเห็นเราตอนมันเข้ามาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเช็คให้แน่ใจว่ามันไม่มีอะไรที่หาได้ในห้องนี้ เราต้องคอยเช็คกล้องไว้เดี๋ยว หรือในกล้องมันมีรหัสอยู่ ลองจ้องดูดีๆได้ไงมีสองตัวเฟนนี่ ลองจ้องดูในกล้องมันมีรหัสอะไรซ่อนอยู่ไหมแต่ก็ไม่เห็นนะ โอเคจับตาดูสองตัวนี้ไว้ What the heck ไปยังยังอยู่ ช่องแอร์นี่บอกตามตรงแยกไม่ออกว่ากล้องไหน cam สี่ห้าหกและอันไหนคือ cam สี่ห้าหกวะ <laughs> อันไหนคือสี่อันไหนคือห้าอันไหนคือหกอ๋อนี่ cam หนึ่ง cam สี่ห้าอ๋อสี่ห้าหกโอเค เราก็จะบอกได้ทันที อะไรคือตรงกลางหกคือตรงกลางโอเคหกนี่คือถ้ามันมาต้องปิดถ้ามันมา cam หกช่องแอร์ต้องปิด เซิร์ฟเวอร์ก็คือ cam นี้ ถ้ามันมา cam นี้เราต้องปิดทันที มันก็ได้ยินเสียงอยู่นะ กล้องห้าคือด้านขวาใช่ไหม ทำไมมันโผล่ตรงเนี้ย เอ๊ะ เอ๊ะ มันสามารถอ้อมไปได้เหรอเมื่อกี้เห็นอยู่กล้องห้าไม่ได้อยู่กล้องหกไม่ใช่เหรออ๋อสงสัยมันเปลี่ยนทิศทางแล้วก็คลานไปกล้องหกแทนโอเคผมนะ ผมไปหาดูมาแล้วเพราะว่าไม่รู้จริงๆแม่งจะมีรหัสอยู่ตรงใต้โต๊ะแม่งใครจะรู้ฟะ For fuck's sake โอเคงั้นเรามาลองกัน เนี่ยผมนะรหัสแม่งจะอยู่ตรงนี้ต้องใช้ไฟฉายอ้าว ไม่อยู่แล้วเหรอ เอ๊ะหรือมันเปลี่ยนที่ด้วยมันน่าจะเปลี่ยนที่ด้วย
Warning, generator status overheated. Problem category critical.
Well then อ๋อนี่ไง เนี่ยคือเราต้องหารหัสได้เจอสามสี่
Sending emergency tows.
แปดแปดหกเจ็ดเก้า สามสี่แปดแปดหกเจ็ดเก้า สามสี่แปดไม่ต้องไปข้างหลังโอเค มันจะต้องมีรหัสอยู่ในห้องนี้เราต้องหาให้เจอสามสี่แปด แปดหก เจ็ด เก้าป่ะ แล้วตูลืมเปิดเมนู แป๊บหนึ่งสามสี่แปดแปดหกเจ็ดเก้า สามสี่แปดแปดหกเจ็ดเก้าอ่า developer สามสี่แปดแปดหกเจ็ดเก้า เอ็นท่า Active Developer Mode แล้วก็ Emergency Door Active เอาก็ Active ไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ มันก็จะเปิดนี้มา แล้วก็จะมีเหรียญ แล้วตุ๊กก็จะเล่นเกม Beat Ad ฟัก โอเค ใส่เข้าไปก็จะเป็นเกม แต่ก่อนจะเล่น ขอดูตัวละครก่อน โอเค ผมเข้าใจแล้ว คอยชัวร์หน่อย โอเค อันนี้มี มันจะมาจากด้านซ้าย ถ้ายินเสียงเท้าก็โอเค แต่สปริงแท็บหายไปไหน อย่าจ้องมันนาน เดี๋ยวกล้องพัง สปริงแท็บหาย หายไปมาก โอ๊ะ
Notification.
เนี่ยตามไปอีก แสก
Reason for problem detected. Fire near the area.
อะไรเรา คลื่นเตือนอะไรนักหนาหรอสปริงแท็บหายไปไหนวะ
Initiating fire protocol.
โอ๊ะ นี่ไง รอบนี้มา cam หก รอบนี้มันมา cam หกแบบตรงๆเลยแต่ผมจะดูให้แน่ใจ ไม่มันมา cam หกแน่ๆแล้วโอเคผมต้องปัดตัดตัดตัดวิ่งดิเว้ย ช้าเหลือเกินหยุด ปิดไฟ อ้าวไม่ มันมาจากข้างนอก มันจุกเหรอวะ ก็เมื่อกี้มันมาท่อ cam หกมันก็คือฮะเนี่ย cam หกใช่ไหมจากนั้นก็มาดูนี่ cam หกก็คือตรงนี้
Warning, generator status overheated.
อ๋อไม่ cam สี่กับห้ามันเอื้อมมา cam หกมันหล่นข้างหน้าป่ะ
Problem category critical. Sending emergency Joes.
เนี่ยคือไม่ถึงเหรอ นี่ออฟฟิศเรา cam หกมันมาไม่ถึงไม่เหรอ มันจะมาหล่นข้างหน้าดิถ้างั้น อ๋อโอเค cam หกไม่ใช่งั้นมันก็คือสี่กับห้าถ้างั้น มาดิกูไม่ยอม มาดิมาเดฮะ ถ้าโดนเยอะๆเราจะตายป่ะวะ น่าจะยามาดิกลัวกลัวฮะ มาโอ้อะไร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 วะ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 ถ้าโดนมากๆเกิดอะไรขึ้น เขาจะสตันคุณจนคุณตาย เออ อย่ามองมัน โอเค แม่งสตันตูเอาตายเลย <laughs> ก็ได้แหละ โอเค นี่มาแล้วใต้โต๊ะสามสองแปดสี่เจ็ดสามเจ็ดสามสองแปดสี่เจ็ดสามเจ็ด verify code ปึ๊บ active
Warning, generator status overheated. Problem category critical. Sending emergency Joes.
emergency door map นี่ไง ก็จะโผล่มา open emergency door emergency door คืออะไรอ่ะ ผมไม่รู้มันคืออะไร open emergency door use security key to verify privilege อ๋อ security door คือทางออกถ้าให้เดา ด้านหลังก็ต้อง open ด้านหลังเนาะละมั้ง
Notification.
ทีนี้เราต้อง มานั่งเล่นในเกมเนี้ยผมนะ
Reason for problem detected.
เพื่อหารหัสแน่เลยหารหัส
Fire near the area.
มาใส่ตรงนี้ให้ผมเดาห้าตัว
Initiating fire protocol.
โอเค ฮู้หกคือตรงกลางซ้ายขวามันจะลงมา ก็คิดว่าถ้ามันมาช่องไหน ประเด็นก็คือผมจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะมาตรงกลางเนี่ยแหละถ้ามันมาตรงเนี้ย คือมันเวลามันมาซ้ายขวาแล้วมันมาโผล่ตรงกลางจะรู้ได้ยังไงวะใจแต่ว่าสี่ห้าซ้ายขวาจะรู้ได้ไงว่ามันมาหรือไม่มา โอเคนี่มันวิ่งมาทางซ้ายเหรอ ปิดก่อนเลย โอเคไล่นี่เล่นยังไง Press E to interact with object อืม Freddy แกต้องรีบหน่อยนะทุกคนต้องการความช่วยเหลือแกแล้วก็วิญญาณอันตราย รีบไปก่อนที่มันจะสายเกินไปแล้วกูจะออกยังไงออกออกก่อนออกก่อนออกออกไงวะกดเฮ้ยออกออกเกมไงออกออก ออกออกเวลาเฮ้ยเออ ฟักเปลืองชิป แม่งไงผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเกาะกดอะไรไปเมื่อกี้กดทุกปุ่มเลยกว่าแม่งจะออกมาได้ ปิงแท็บจะมาตรงกลางมาโอเคมีเวลาอยู่ไปเล่นเกมต่อโอเคเอ้ย มานี่เหรอคืออะไรอะ เข้ามาในนี้ what the fuck หวัดดีฉันมีปัญหาฉันอยากจะตกปลาอืมแต่มันไม่มีอะไรเลยช่วยหน่อยได้ไหมช่วยยังไงล่ะ ไปช่วยยังไงกับมึงดีครับ กดนี้ได้ไหมกดไม่ได้ต้องไปหาปลามาใส่ให้มันเนี่ย เพราะมันไม่มีปลานี่ แล้วออกออกยังไง ออกยังไง ออกยังไงออกไม่กูจะออกจากเกมเนี้ยกูเล่นเสร็จกูจะพักอ่ะ มึงเข้าใจไหมกูจะออกมันกดอะไรออกวะ โอเคน่าจะกด spacebar แหละเมื่อกี้มันกด spacebar แล้วมันออกได้ ลองอีกทีเพื่อความชัวร์ ต้องกดเข้าออกเกมไม่คล่องไม่งั้นเดี๋ยวกลับมารับมือไม่ทันถูกต้องโอเคโอเค โอ้ยก่อนหาเจอ ดีเสียแล้วมันจะมาทางไหน มันมาจากด้านขวาผมนะอืมเรารู้ว่ามันมาจากช่องห้า ประเด็นก็คือ มันจะลง ทำยังไงถึงจะรู้ว่ามันจะมาตรงกลางไหมอ่ะ อ๋อซ้ายขวาคือมันจะมากลางหกเท่านั้นที่มันจะโผล่ข้างหน้าก็คือถ้ามาซ้ายขวาแล้วก็ปิด system แน่ๆเพิ่งจะรู้อืม ใช่ซ้ายขวามันจะโผล่ข้างในแน่ๆแต่ว่าตรงกลางมันจะไม่โผล่มันจะอยู่ข้างหน้าก่อนที่จะวิ่งมาอ่าเพิ่งจะ get ง่าวอยู่นานโอเคผมเข้าใจแล้ว ว่ามันทำงานยังไง อ่าเพิ่งจะอ่านรู้เรื่อง นี่ก็มาหารหัสต่อไม่โผล่ในจุดเดิม ถ้ารหัสไม่โผล่ตรงนี้
Warning, generator status overheated.
นี่
Problem category critical.
รีเกมเลยได้ไหม
Sending emergency jokes.
ไม่รู้มันอยู่ ข้างนอกได้ด้วยไหมเนี่ยดิ ถ้ามันอยู่ข้างนอกจะหาอย่างยากงดมันก็โผล่มา ยุ่งอะไรกันฟัง มันจะอยู่จากในภาพข้างนอกก็ได้ปะ เนี่ยผมอยากจะรู้จุด spawn แล้วอันนี้เห็นอะไรละเจ็ดเก้าสองหนึ่งหนึ่งแปดห้าโอเค เจ็ดเก้าสองหนึ่งแปดห้าเจ็ดเก้าสองหนึ่งแปดห้าเจ็ด เจ็ดเก้าสองหนึ่งหนึ่งแปดห้า enter verify code active เปิดนี่ได้ ได้ยินเสียงชึบ อ่าไหน เมื่อกี้มัน มาจากตรงนี้โอเคปิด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  วีด ลืมปิดไฟไง แล้วไปซ่อนต้องไปซ่อนที่ไหน เวลาหลบไอ้นี่ต้องไปซ่อนที่ไหน ออนไลน์สอดแอนด์ไฮ ก็มันมีที่ซ่อนที่เดียวเมื่อกี้ผมอาจจะตายเพราะผมลืมปิดไฟแล้วมั้ง ไปไหนแล้ววะ มีเสียงช่องแอร์แล้ว โอเคมาตรงนี้เดี๋ยวต้องไปปิดปั๊บ นั้นก็ซ่อนบรึบ ตรงนี้ได้ใช่ไหม นิ่งไว้ เดี๋ยวนั่นนั่นช่องแอร์โอเคช่องแอร์กลางถูกต้อง ใช่ผมตายเพราะว่าไฟฉายจริงด้วย แม่งเอ้ยอย่างระทึก แล้วต้องปิดไฟอย่างนี้เกมมันเกมมันน่าจะ save ไว้ใช่ไหมเราก็จะเดินต่อจากที่เคยเดิน แล้วก็รอจนกว่ามันจะไม่ได้ยินเสียงเนาะโอเคฮึบ สับชึบ อืม power back on โอเค ฮู้ ให้มันเดินจนกว่าไม่ได้ยินเสียงเนี่ยมันเดินกลับไปแล้วโอเคงั้นเราก็ มาเลยกันนะ นี่อะไรได้ปะ นี่เสียงอะไรปะเดี๋ยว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  ไอ้นั่นมันมาปะ ยังไม่มา เช็คเพื่อความชัวร์โอเคไม่มา ถ้ายินเสียงเดินก็คือมันจะมาทางซ้าย นี่อะไรเนี่ย What the fuck เข้าไปดิเอา เออ Help him Code is missing please help me find him ใครวะ โอ้ ประตูนี้ใช่ไหม ได้ยินเสียงแม่งมา ไม่มันยังไม่มา งั้นเปิดก่อนได้ น่าจะมีเวลาพออยู่ ได้เสียงแล้วอุ้ย โอ้โนอุ้ยไม่ทะลุมาเลยเวดา <laughs> อ่าโอเคผมนะพักไว้เท่านี้ก่อนนี่คือการลอง ห้องที่สามผมนะ นะตอนนี้ผมว่าผมเรียนรู้มากพอแล้วที่เหลือก็แค่รับมือไปด้วยเล่นเกมไปด้วยยังไงให้ผ่าน โอเคใครชอบคลิปนี้เลยก็ให้แชร์แล้วก็เป็นเพื่อเป็นกำลังใจผมทำให้ผมได้เกิดใครอยากดูผมเล่น part ต่อไปไว้กดไลค์กดเยอะสำหรับก่อน goodbye หน่อย good night พิว